พี่น้องมาต่อเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนของอ่าแม่แตเพิ่นแหละบัดนี้ก็สิมาถ่ายเนาะตอนอ่ากินข้าวเนาะบรรยากาศยามกินข้าวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
ข้าวนำกันเด้อ
โดยเนาะป้าแซ่บๆเนาะแม่เนาะ ป้าโทมี
ข้าวหวานบ้านเฮาเด้อนี่บ้านผู้ไทยล่ะมันมีข้าวหวาน
ข้าวหวานเนาะ โอ้ข้าวหวานแล้วก็ลาบไก่บ่แม่นะลาบไก่แกงไก่
ไก่แกงไก่
อืม เนาะบรรยากาศตอนกินข้าวอบอุ่นนะเลย จังไดบัดนี้คือได้ยินแว่วๆเอิ้นหาถามหาอยู่ เฮ้อ
ฮอดบ่ต้าเด้
โอ้ยเนาะเจ้าเจ้ากินนะแล้วฉันเนาะเอ้าสบายดีอีกรอบอีกเทื่อนึงเนาะเจ้า
เลยเนาะอ่าสบายดีเด้อเนาะมามาพ่อพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันเนาะ
มันก็คักดอกจังซี่เนาะอบอุ่นคักกะลีนั่นนี่
แม่นแม่นเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่า
อืมเอากิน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 
อ่าอบอุ่นดีขนาดเนาะ
เบิ่งเนาะ
บ่จิอยากเลย
บ่าวต้านี่เห็นบ่าวแซนอิ่มก็มีแฮงแล้วบ่าวต้านี่เนาะ
บ่ต้าบ่กินก็ได้แม่นบ่
บ่กินก็ได้เนาะ
ทางบ่ต้าเว้าวันนี้ คือสิกินอิ่มมาแล้วแต่เบิ่งเนาะ
บ่ต้ากินนะบ่
ยังเนาะเว้ยพี่น้องเอ็งจมหิวข้าวไวๆอยู่เนาะ กั้นใจเว้าซื่อได้นี่โอ้ยว่า จังได๋บ่จิตแซ่บบ่บ่จิต
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อ๋อมันก็จังซั่นโลดแหละเนาะมันก็แซ่บโลดแหละมาบาดนี้ลงมือเด้บาดนี้เนาะเพื่อนพี่น้อง
บ่ต้าเอามาให้บ่จิเนี่ย
ฮะ
กินข้าว
อันใดที่เผาบ่อ่า
แม่นๆ
เนาะโดย มาเด้อเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะกินข้าวกันเด้อเนาะสบายดีเนาะ
เด้อสบายดีเด้อเนาะ
เอา
สำเฮ็ดคำใหญ่นี่บ่เป็นหยังบ่นี่เนาะ เพราะว่าเคยเฮ็ดคำใหญ่เด้นี่
บ่จิตน่าจะเข้ากล้องอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพื้นที่บ่เพียงพอก็เลยอยู่ทางหลังกล้องบ่เป็นหยังหรอกว่าเนาะ
บ่อืม โดยเป็นหยังดอกบ่จิตเอ้ยโอ้ยเนาะ
เพิ่นสิเพียงพออยู่แต่ว่าวันอาทิตย์น่ะมื้อหาตั้งกล้องเนาะ
จ้าจ้าจ้า
บ่มีหม้องตั้งกล้องเนาะพี่น้องเอ้ย
มีมันกล้องพี่น้อง
อ๋อ
แม่นๆหือ
บ่แซน อ่าถามแล้วว่าผู้ใดแกงไก่นี่
อืม
สาวนางเพิ่นบ่เป็นคนแกงไก่นี่
ยังอยู่ไหนเนาะ
ฮะ ไผจะเป็นคนแกง โอ้เขาเจ้าอยู่ลุ่มอ่ะเนาะอ่าให้อ่าหนีบไมค์ก่อน
มาฮอดแต่ว่านนี่พุ่นบ่ อืม
ได้เงินมาเท่าใดปั่นในเด้อบ่ได้ค่าน้ำมันน้ำมันรถเนาะ เบิ่งกินก่อน
เงินก็บ่ทันออกพอได้แต่เงินค่ารถมา
ว้าเงินพันออกครับคือมาก่อนเลยใช่ได้สิได้เงิน
จะขึ้นเฮือนใหม่นี่แหล้วเพิ่นจัง
อ
มาเด้อพี่น้อง
มา
ืม
เด้อเอาเงินใหม่เนาะของพี่น้องเอ้ย
แม่นแหล้วมือจบมืองามเนาะ
แม่นๆ
ถาม
ส่วนพ่อแม่
อืม
ว่าแม่ว่าแล้วแล้วบ่มื้อใดขึ้นว่าเพิ่นก็ฟ้าวขึ้นมาขึ้นเฮือนใหม่
พี่น้องกินข้าวได้บ่
อืม
เบิ่งอยู่บ่เบิ่งเจ้าของอยู่บ่อันอันเบิ่งติดตามอยู่นะว่ากัน
เบิ่ง โดย
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่แล้วบัดเนาะ
<laughs> เห็นอยู่นะว่าที่ไหนเนาะ
อืม
แซ่บเนาะมาได้เนาะ
แกงไก่ใช่ยังคืออยากขาวๆแบบนึงนี่
หยวกกล้วย
นี่นี่
หยวบ
โอ้
หยวบบ่หยวบกล้วยบ่นี่น่ะ
เดี๋ยวว่าหมกผักนะเนาะ
แม่น
เอ้าบัดนี้พี่น้องครั้งแรกเลยพี่น้องเด้อเนาะ
เบิ่งเนาะ
ดูกล้วย
มันนะ
กล้วยที่ว่ายังบ่ทันได้เป็นหมากหั่นบ่
บัดนี้
แม่น
อ๋อ
บ่พริกยังบ่เคยกินบ่
อืม
อาจารย์ก็บ่เคยจะเทื่อได้พอหน่อยเนาะ อ่าถือว่าบรรยากาศมันนี่ก็ร้อนเนาะ
มีแต่บ่แสนแหน่บ่แสนบ่แก้เสือแขนยาว
อ่ายัง ตอนนี้
บ่คักอย่างนึงเดี๋ยวนี้
เฮ้ยบ่คักไงไหนบ่ตา
แม่เพิ่นลืมลืมก้นกี่กุยเนาะ
เอา
ขอโทษขอ
บ่ได้กันไปหาเช้าเอาได้เนาะ
อืม
แม่ก็ขอโทษแม่ก็ลืม
ยังว่า โอ้หยอกกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่แล้วก็จักอันใดอันใดอันยาเนาะแม่เนาะ
กดกดคุยเฟซเพิ่น
บ่แล้วก็เวียกเนาะบ่แล้วก็เนาะ
อืม
อ้าวอยู่ไส
เด่นเด่นใต้เด่นเหนืออยู่เด้
แม่น
บ่นายันพากันลักกินก่อนนาเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาแม่กินก่อนได้ไปจักเสียเนาะ
อ่า
แม่ก็ลืมแม่ก็ลืมมันให้จุเพิ่นพัวอยู่พี่แม่ก็ไปหาอันพี่น้องอยู่บ้านใหญ่เพิ่น
อืม อืม บ่หยอกว่าหัวกันหรอกพี่น้องเลย
ก็มีพ่อแม่พี่น้องอ่าเพิ่นก็มาร่วมงานหลายเด้แม่ก็ดีมุกดีใจนำเด้อ
โดย
แม่น
เนาะ
ถือว่าแต่คนมาหลายพอสมควรเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม
ก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าเนาะบ่แล้วก็
มัน ข้าวต้มเนาะต้มตัดเองเนาะ
แม่นข้าวต้มตับ
ลมตับเรือขนมหวาน
บ่แซนบ่แซนกับบ่ต้าโทรมาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
ห้าโมงมื้อเลยเนาะเช้านี้
แม่น
<laughs> มาตั้งตื่นตั้งแต่ห้าโมงเนาะทางบ่แจงก็บ่เคยตื่นเช้าแบบนี้เทื่อ
เนาะ แม่
ห้าโมง
บ่ได้เลย
ก็ยันยันมาบ่ทันก็โทร
สามสิบสี่นาทีเนาะ
แม่
นำๆอยู่เลยเลย
อ่า
เพราะว่า
เล่นรถนี่จนติว่าว่ามันคือหน่อยเลขได้ป่ะ
อุ่นนั่นน่ะบ่าว
ตอนแรกน่ะว่าสิพากันนอนอยู่โรงเรียนพ่อเนาะ
ยาละบ่นะพ่อ โอ้ยคือยาไว้แท้
อืม
อืม
แต่ว่านี่ก็ บ่ได้มาทางนี้เนาะบ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้พากันนอนนอนอยู่เรือนนี่ก็ อ่า มายามมื้อเช้าเอาเนาะ
แต่เรานอนอยู่ดงเห็นเลยเนาะ
แม่นแต่ก็น่ะ
บ่
อ่าทางว่าจะนอนอยู่โรงเรียนนะนะถ้ามีแบบว่า
โอเคโอเค
อ่าใกล้อะนะ
น้องๆน่ะไปโรงเรียนเบิดบ่ อื
แม่น
ม เสียดายเนาะพี่น้อง
เพิ่น
อยากมา
สิมาง่ายบ่ตอนโมงเที่ยงพุ่นเนาะ
โอเค
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เนาะ
อืม
อืมโอเคโอเคโอเคนะผมเนาะ
บ่มาง่ายหรอก
เพราะว่ามีอ่าทางแม่เคนเนาะทางแม่เคนฮาวายเพิ่นก็ได้ บอกให้ทางบ่แสนเอาเงินให้น้องๆเพิ่นเนาะไว้ อ่าซื้อข้าวต้มขนมกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่
เนาะ
แต่ว่าสิได้ให้ทางอันน่ะแม่เพิ่นบ่
แม่นก็สิกินข้าวแรกพุ่นแหละเนาะ
โดยโอ้ยเนาะแม่ ให้ให้แม่เอาไว้ก็ทำมันลูกได้แล้วแหละเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยเห็นแม่เมื่อสุมือทั้งเช้าทั้งแลงไปโรงเรียนก็ได้
ลาบาต้าแต่ยังน้อยดอกพี่น้องไปโรงเรียนนี่ มือพันสองพันเนาะ
แล้วไปให้เพิ่นเบิดก็โยเพิ่นสิจ่ายเบิดมือเดียวแล้วแหล้ว
แม่นแม่นเด็กน้อยนั่นนั่นแหละ
แม่น
ครับ
มัน
เห็นมักบีก็ซื้อมักบีเนาะเห็นยางอีติ้วก็
บ่จักได้
แม่น
ซื้อยางอีติ้วแหละ
ต้องต้องให้ใบจำกัดเนาะ
แม่นย่างกระติ๋วเพิ่นนั่นแหละ
ต้องให้ใบจำกัดหั้นนะ
สาวนางเพิ่นได้ยังน้อยปีเด้อ่ายางอีติ้วเนาะแม่นบ่ยางอีติ้วเติงแม่นบ่ฮะบ่แม่น <laughs> ยันว่าเนาะ
อันอายุเจ้าจักปีก่อนตอนเรียน
หกสิบเจ็ดน่ะ
โอ้
หกสิบเจ็ดปีเนาะ
อืม
อืม หกสิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องเนาะ
สิบเจ็ดปีนี่แหละ
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่เงียบแท้เนาะธรรมดา
แซ่บหลายยังบ่ปากว่า
แซ่บบ่แซ่บก็จะเผาปากไงเนาะอืม
บ่
หมู่เมื่อก่อนเด้อ
อืม
ชื่อศาสตร์ยางเนาะมาปู มียันเสียดมันต่ำเลย
อ่า
อืม อ๋อมันยังชายได้เฮือนใหม่เนาะ
ถูเดี๋ยว ถูไปถูมามันก็เบิดเองหรอก
อืม
เนาะไม่ได้คือ
เห็นไหม
อยู่พันนี้เนาะมาตาเนาะ
อืม
เนี่ยคืออยู่พันนี้แล้วเนาะ
อืม
น่ะ
นี่นะว่าแบบนี้เนี่ย
เออเอาแม่เพิ่นอิ่มเลย
อืม
เริ่มคำใหญ่เข้าใหญ่เข้าได้สบายตาเนาะ
เป็นไงบ้างครับแซ่บอยู่ป่ะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่เนาะ
กินได้สาวนางเลยเนาะ
ไม่ได้กินข้าวบ่
อืม
มันต้องอายมาตาเนาะ
เฮ้ย
แม่ลูก ลูกลูกลูกจะกินได้ในเด้อ
อ๋อเข้าไปว่าบัดนี้
โดยอ่ะเพิ่นจะกลับมาเนาะสบายดี
เออ มาดีเด้ออ่ะดีมีแห้งเนาะ
อืม ลาบเป็ดหรือลาบไก่ลืมถาม เป็ดบ่
ไก่ไก่เพชรเนาะ
อืมอืม
ชื่อเหรอบ่แม่
เออ
เป็ดชื่อเหรอบ่
ชื่อและเป็นเงินนั่นบางแสนแล้วให้ซื้อเนาะ
แพงบ่ตัวหนึงเดี๋ยวนี้
แพงคันโตใหญ่ชุดกับโตละแสน
อืม แต่ว่า
อืม
โตที่กินอันนี้แม่
คือว่าความผันของบาต้าอยู่นะว่าจะเลี้ยงเป็ดน่ะเลี้ยงแม่ขายดีเด้อ
อืมหยาบๆอยู่บ่เยอะ
บ่
ไปเรื่อย
ตัวเท่าไรบาต้าสิขายให้บ่
เจ็ดแปดสิบนะ
อืมฮอดแสนเนาะ
โอ้ตัวผู้ก็ฮอดเนาะ
ติดตามตัวไว้เนาะแล้วก็เป็นชื่อทางเป็นโลกอ่ะบ่
อืม แม่นโลหนึ่งสามสิบห้าพัน
อืม
อืม จะมีไพ่ผ้านี่เหมาะเลยเนาะ
เนี่ย
อืมเหมาะเลยเย็นๆเปิดพัดลม จากโทรศัพท์โทรศัพท์ว่า
เนาะครับ
ไปเฮ็ดงานหยังก่อนไปเฮ็ด หืม
ขายเครื่อง
ขายเครื่องอืมอืมแสดงว่ามีประสบการณ์ขายเครื่องนี่
อืม
ซื้อเครื่องมาขายเด้อ พักแล้วเนาะ
ไปไปเมื่อไหร่บ้าง
ยังบ่ฮู้
ยังไม่รู้กันเนาะ
โดย
ลงไปทวงเอาเงินเดือนก่อนแล้วเนาะพี่น้อง
มันมาก่อนเนาะ
อืม
เอาหัวตาอีกว่าวันนี้
อืมเก
ที่ไม่ฮะ
เกรงใจป่ะเจ๊
เป็นใจ
เกรงใจบ่
เกรงใจ
อืม
บ่บ่จิตบ่จิตยังยังบ่ท้อง
อืม
เนาะทีนี้แต่ว่าทางนั้นเอ้ยเพชรเพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยู่เนาะ
บ่อิ่มนะบ่
อู้ตอนนั้นก็อิ่มเลย
เอ้า
อืม
อิ่มแล้ว
อืม กินได้บ่เนาะ
เออ เอาเอาหากินน้ำกินใน
จ้า
เอาเอามาอยู่กันได้เด้อ
ยังจ้ะ
จ้าจ้า
จ้ะยัง
อ่ะ บัดนี้จะขอไม้คืนเด้อสมอิ่มเลยเด้อ
จะมา
ขอไม้คืนได้สมอิ่มเลยเนาะ
เนาะไป
มันว่าไปกินน้ำมันดังเอื้อกเอื้อกเลยเนาะ บ่ได้บ่อิ่มง่ายเด้พี่น้องก็หยอกซื่อเนาะว่าอิ่มเบิ่งหันกล้องมาหาเจ้าของก่อนบัดนี้ อืม อือหือเนาะ
มันยิ่งก็อยากเข้ากล้องนี่
อืม
นี่มานั่งอยู่นี่เนาะ
อืม บ่เข้าก็ได้บ่กินอ่ะ
บ่รอบ่
อืม คนขี้ไล่เนาะ
บ่เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ขี้ไล่ขี้ไล่ได้เมียคนบ่ต้าเนาะ
เห็นบ่บ่ครับเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เห็นบ่ มามามาพี่น้อง
อืม
บ่คำยาอะไรบ่น่ะ
ยัง
ง่ายบ่ก่อนนะ
ง่ายบ่ เนาะ
อือหือ
เออ บ่คำยา เพื่อไปฮะ
อ่า
กินอยู่
อืม
ขอเศร้าเนาะ
เขาเช่าอยู่ในประมาณ
เก้าโมง
เก้าโมงเนาะพ่อพี่น้อง
พากันได้รถถูตั้งมากเลยเนาะเนี่ยหมดทัน ก็ปุ๊บเอามาที่ทุนตั้งแต่
อ่า มันยังวะหนึ่งแปดแปดแปดสิบป่ะ
มันต้องไปซื้อ
อืม
ไปชิปพี่น้องได้รถนะ
แปดสิบเก้าสิบเนาะ
เอาซิปเอาซิปเนาะ
หนึ่งชั่วโมงต่ออย่างต่อร้อยกิโล ไว้เกินเนาะนั่นตำรวจจับ
เนาะเพราะว่าการระยะทางก็ถือว่าไกลเติบเนาะ
ไกลอยู่เลยพี่น้อง
เลย เอาพักกล้องมาก่อนมาเลย พอมันหลาย
อืม ผมมาแสนเป็นหลายวิหลายนาทีเนาะอืม ฮะ เอาแสนมาพักกล้องว่ะ ของมาต้าไว้พักแล้วเนาะพี่น้อง
พักแล้วแล้วไป
พักแล้วผมเอ่อ
เพราะว่าโดนแล้วเนาะ
อืม
เราแสนเฮ็ดสองต่อแล้วบ่นี่ เฮ็ดเป็นอีพีแล้วบ่นี่
แม่
อืม
เพราะว่าคลิปแรกก็ เบิ่งแรกก็คือสิยาวเกินนะว่า
อืม
สี่สิบนาทีเนาะ แล้วก็ ต่อเป็นอีกอีพีหนึ่งอีพีสอง
อืม
เอาไปลองเบิ่งเลย อ่าครับเพิ่มมืออีกนะ
อืม พักไปหน่อย
คักหลายคักหลายพี่น้อง
อืม ว้าปีกล้วยเนาะอืม ลำกล้วย
โอ้แต่รู้สึกว่าลืมเอากุญแจออกมาจากรถมา
อืม ไปเอาไปใช้เนาะ
ลืม
อืม
เดี๋ยวไปหน้าบ่เสียนดิ
เอา
ต้มไก่เนาะ
ต้มไก่
จากมือเฮ็ดไก่อบเพื่อนกินนะบ่ใช่
เนาะอยากอยู่ดิ
ไก่กับไก่ไม่ไก่ไม่ใช่ของเฒ่าเนาะ
ซื้อเอาเนาะ ซื้อเอาสบายใจ
เราเป็นยังไงเนี่ย
มาจิเอามาใช้บนเดียวกันนะบ่จิเนาะอืม
ไม่ถือยังบ่
อืมยันแต่บ่แสนนะ
ถือยังล่ะ
ไม่ถือยังบ่
บ่แล้วบ่ถือ
อืม
อืม
ยันว่าเพิ่นเฮียนมุนเฮียนดนเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
โอ้ย
ถอกแค่
บ่มี
ย่างออกบ่แฮงแต่ก็ถอกแบบนี้บ่เสียนย่างออกแต่ก่อนเนาะ
ไว้เขามีบ่ได้บ่ยอมเลยบ่ยอม
อืม ไปบ่ต้าไปเนาะ
เอา
ยันพิษมุน
เอา
อืมโดยอ่าทางมาค้ำกับ
ญาติ
อิ่มเนาะ
ตากล้องอันน่ะก่อนเนาะเดี๋ยวทางบันทึกก็สิได้อ่าไล่ไปต่ออ่าอ่าตัดต่อเองเนาะพี่น้องโอเค
อืม คือว่า เพิ่นก็มาตุ้มมาโฮมกันหลายคนพอสมควร อืม
แต่คนกับมาหลายเนาะมาหลายเนาะ อบอุ่นดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไผมีไผแน่เนาะอ่าฮู้จักว่าใบน้ำแกนบ่ต้าแม่นใบหยังเนาะ อืม
เบิ่งได้ว่าตาได้ป่ะได้ผ่าหลายบ่เป็นหยัง
อื ม ตายบ่เด้บอกว่าพอแล้วพอแล้วว่ะภายสิเบิดว่ะเนาะ
คิดว่า
<laughs> พอหยอกกันเนาะพี่น้อง
ได้ไหนก็ได้เนาะได้มาร่วมงานนำเพิ่นแล้วก็ดีมุกดีใจเลยพี่น้อง
แม่
ยันบ่ทันอยู่กินน่ะ
เกือบบ่ทันเนาะ
กินน้ำกิน พอเด้อตัวนี้บ่เสีย พอแล้ว ป๊อดตุ๊ก
โอ้บ่ได้
เกือบมันระเบิดพี่น้องเลย
โอ้ย ว่านี่อ่ะเขาจะรถบ้านเนาะ
นั่งอยู่แม่
แม่นยอดอ้าวแม่เพิ่น มาเลยขออนุญาตลงไปล้างมือก่อนเด้อ
โดยโดย
เราสิลงจกตาตัวเองเอ้ากินให้แซ่บๆเนาะ
โดยแล้วก็สบายดีเนาะ
โดย ไปเนาะ
โดยโดย
ไปอิ่มเบิดกูคนเลยเนาะบาดนี้ ไป ต่อ ไปลงทางตะลุมตะลางก่อนบาดนี้ อิ่มคักแล้วอิ่มคักแล้ว โดยเนาะ แล้วก็ได้อันนี้ขวดหนึ่งกันมาลอยได้ป่ะเนาะลอยกินก่อนบาดนี้ ว้าจังหวะพากันย่องอยู่เนาะกับอ่าบ่าวเสียนเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาย่องหลายอยู่ได้นี่โอ้ได้สร้างสีมือดีเพิ่นว่า เพราะว่าเก็บละเอียดเลยเนาะ อ่า ผ้าไม้กระจุ่มไม้กระจาดนี่เพิ่นตัดแบบว่าเพียงเป๊ะเลยนะกะ คักดีเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลาะเบิ่งรอบๆกันพี่น้องเอ้ย เออ เนาะเพิ่นแนบคักเลยเด้ ถ้าว่าแบบอ่าซื้อสีเนาะซื้อสีอ่าสแลกซื้อสีเคลือบเงาเนาะมาทานี่โอ้ แฮงแน่นอนเลยเนาะสุดยอดเลย อืม อ่า จังไดแม่ครัวได้กินอิ่มอยู่บ่แม่ครัวนี่ อิ่มอยู่บ่แต่เก่าเพิ่นว่าแม่แม่ครัวนี่บ่อิ่มเด้หมอแต่เฮ็ดเนาะหมอแต่ตัก เออนี่จนเรือ <laughs> คักแล้วคักแล้ว นี่ก็ต้มยังชานี่ บ่ยังแม่นต้มไก่อยู่โอ้กระเทียมนี่นี่ แม่ ไม้นี่ถือว่าทนกว่าไม้อ่าแป้นเฮาธรรมดาเนาะเออเพิ่นว่าแบบ อ่านี่นะมันเป็นอ่าปูนเนาะเอาเพิ่นย้อมสีเคลือบเงาแบบว่ากัน
เป็นฝาโดยเฉพาะ
โอ้กันน้ำยังดีนะ
กันน้ำกันนั้นเป็นฝาเซล่าเนี่ย
โอ้แผ่นผ้าเซลล่าเนาะ
เซล่า
เจ้าเจ้า
เอามาแต่ ของไทย
โอ้เนาะมาแต่บ้านพี่เฮือนน้องพุ่นพี่น้องเอ้ยข้ามมาจากฝั่งไทยเลยเพิ่นว่า โยเนาะตะกี้บ่าวต้าว่าโอ้สิเป็นผาไม้กระจาดเบิดบ่ว่าพอเข้ามาเบิ่งป้าแดงงานงามจมคอมอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สรุปแล้วอันเฮ็ด เฮ็ดนี่จักมือก่อเฮือนหลังนี่ ทิศหนึงบ่ดีเนาะ บ่ชมเพิ่นว่าว่าบ่เกินทิศหนึงเพิ่นว่า อย่างช้า เป๊ะเลยพี่น้องพอแล้วเด้อสองสามบ่าวนะพอแล้วเด้อ มาบ้านเพิ่นก็คือสิกินลายแท้โอ้ยเนาะหน้าก็ไม่ดำ <laughs> ก็หยอกดอกพี่น้องน้อยบ่จิตเพิ่นสิยูนกวดน้ำลงมาซะแล้วเนาะ เฮ้ย ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันพี่น้องถ้าบ่เว้าหยอกเว้าหัวกันก็สิบ่ม่วนหั้นนะ อ่าเพราะว่ามื้อนี้เนาะเป็น อ่ามื้ออ่างามยามดีคือเว้าแหละก็อยากให้มีแต่อ่าความม่วนความซื่นเนาะความร่าเริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง